มีสิวเยอะ แล้วเขาก็พูดว่ามีสิวเยอะจังอะไรประมาณนี้ค่ะ
เวลาเจอแรกๆก็รู้สึก เฟลค่ะ
มันอาจจะไม่ถูกจริตกับเขาค่ะ
บูลลี่เรื่องหน้าตาสีผิวค่ะ เวลาเจอแรกๆก็รู้สึก เฟลค่ะ รู้สึกไม่มีความมั่นใจในตัวเอง แต่ก็ต้องผ่านไปให้ได้ค่ะ
เพราะปัญหาการบูลลี่เรื่องหน้าตา แล้วก็การแต่งกาย มันอาจจะไม่ถูกจริตกับเขาค่ะ
ส่วนร่วมในโครงการนี้นะคะ คือการออกมาตรการออกความคิดเห็น ออกกฎในโรงเรียนค่ะ เพื่อไม่ให้การบูลลี่มากขึ้นค่ะ
ห้ามเบะปาก ห้ามส่งสายตาที่เหยียดคนอื่นค่ะ ถ้าทำเกิน2ครั้งหรือ3ครั้งก็สามารถ แจ้งครูประจำชั้นได้ค่ะ
กลุ่มหนึ่งนะคะ วิธีรับมือการบูลลี่คือหนึ่งไม่สน list เขียนออกมาเป็นข้อๆว่า
หนูรู้สึกว่าโครงการนี้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ทำให้เรา สามารถพูดถึงความในใจของเราที่เราถูกบูลลี่มา หรือว่าแบบเขาก็สามารถพูดกับเราได้ค่ะ
มีความรู้มากขึ้น ว่าสิ่งนี้ ควรทำหรือไม่ควรทำ ถ้าคนถูกกระทำ มันจะรู้สึกยังไงคะ
ในส่วนของวัตถุประสงค์หลักของโครงการของเรานะครับ ก็คือมี 2 ตัวหลักๆ 1 ก็คือเพื่อให้เกิดกลไกในการขับเคลื่อนงานในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการบูลลี่ในสังคมของนักเรียน และ 2 ก็คือเพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบูลลี่ของนักเรียนให้ลดลง
ครูพนมพรเป็นคนที่น่ารักเข้าใจนักเรียนมาก เข้าใจในทุกเรื่องค่ะ สามารถปรึกษาครูพนมพรได้ ครูพนมพรก็ให้คำปรึกษาได้ดีค่ะ
ครูพนมพรก็เป็นคนคิดการไกลค่ะ จึงได้นำโครงการนี้มาจัดในโรงเรียนเพื่อที่อนาคตโรงเรียนจะได้มีการบูลลี่ลดน้อยลงค่ะ ก็อยากให้การบูลลี่ลดน้อยลง แล้วก็ เหลือแค่การชมหรือการ ที่ชอบกันค่ะ
ในอนาคตนะคะ ก็อยากให้การบูลลี่ลดน้อยลง หรือว่าไม่มีเลยก็ดีค่ะ เพราะว่า การบูลลี่นะคะมันไม่ดีแล้วก็ทำให้คนอื่นเสียสภาพจิตด้วยค่ะ
สำหรับผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการดำเนินโครงการนะครับ คือเราคาดหวังนะครับให้นักเรียนนั้นมีพฤติกรรมการบูลลี่นั้นลดลงนะครับ จนถึงหายไปในที่สุดนะครับ แต่ถามว่าถ้าไปมองในเรื่องของจะให้หายไปนั้น ก็คือมองว่าน่าจะเป็นไปได้ยาก เพราะว่าในส่วนของพฤติกรรมการบูลลี่นั้นมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ระหว่างการหยอกล้อกันแล้วก็คือการบูลลี่ มันดูที่เจตนา แต่เหนือสิ่งอื่นใดหัวใจสำคัญโครงการของเราที่อยากให้เกิดขึ้นนั่นก็คือเด็กนะครับ นักเรียนของเราจะสามารถอยู่ร่วมกับการบูลลี่นี้ได้อย่างไร พูดง่ายก็คือมีวิธีการรับมือและสามารถดำเนินชีวิตไปภายใต้การบูลลี่นี้ได้อย่างมีความสุขนะครับ